สวัสดี นักศึกษาอดีตนักศึกษาของอาจารย์นะคะอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นอดีตนักศึกษาละนะคะเพราะตอนนี้ทุกคนเป็นบัณฑิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคณะวิทยาศาสตร์วิทยาการสื่อสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์คงใช้เวลาสั้นๆนะคะที่จะ แสดงถึงความ ชื่นชมแล้วก็ยินดีนะคะแสดงถึงความ ปลื้มใจในความสำเร็จของบัณฑิตทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากจะฝากกับพวกเราตรงนี้นะคะมี คำอยู่สองคำที่ ก็ใช้เป็นแนวทางของอาจารย์ด้วยแต่คิดว่าอยากจะฝากให้กับพวกเรานะคะ เรากำลังจะเป็นบัณฑิตนะคะ แล้วก็กำลังจะออกไปทำหน้าที่นะตามภารกิจของสังคมที่คาดหวังไว้นะคะก็จะมีคำที่พูดถึงนี้ก็คือคำว่าคาดหวังเนาะค่ะ แต่ว่าอาจารย์อยากจะ ให้พวกเราได้ เดินก้าวออกไปนะคะสู่ชีวิตจริงๆในอนาคต ด้วยความหวัง นะคะด้วยความหวัง ไม่ใช่ด้วยความคาดหวัง นะคะ ความหวังมันแตกต่างกันกับความคาดหวังนะคะ ความหวังในภาษาอังกฤษคือ hope ใช่ไหมคะ แต่ความคาดหวังคือ expect นะคะ นั้นก็เราอาจจะลองคิดดูในภาษาไทยเราก็อาจจะเข้าใจ พอจะเข้าใจอยู่เนาะ ชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยความหวัง แต่เราอย่าเดินไปข้างหน้าด้วยความคาดหวังในตลอดเวลา คาดหวังมีได้แต่ถ้าเรานำพาชีวิตไปด้วยความคาดหวัง แล้วเมื่อไหร่ที่มันไม่เป็นไปตามคาดเราก็จะ เสียใจใช่ไหมคะเราจะผิดหวัง แต่ถ้าเราใช้ชีวิตแล้วเราเดินไปข้างหน้านะคะด้วยความหวัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าผลลัพธ์ของมันสิ่งที่เราลงแรงไปในข้างหน้าด้วยความหวังนั้นเนี่ยผลจะกลับมาเป็นอย่างไร ถ้าเป็นความสำเร็จ เราเรียกว่าเซอร์ไพรส์ แต่ถ้ามันยังไม่เป็นไปอย่างที่หวัง มันก็แปลว่าเราต้องทำต่อไปอีก เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงอยากจะ ฝากแค่สองคำนี้ค่ะ นะคะแล้วก็อยากจะฝากว่าขอให้บัณฑิตทุกๆคนที่กำลังจะ เป็น อนาคตของสังคมอนาคตของประเทศชาติอนาคตของโลกใบนี้นะทำสิ่งดีๆนะคะเดินไปข้างหน้าด้วยความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นด้วยสติปัญญาความรู้ที่เราได้มาจากคณะได้มาจาก อาจารย์ครูบาอาจารย์ตั้งแต่วัยเด็กเราจนถึงณเวลานี้นะคะ เดินออกไปข้างหน้า ด้วยความหวัง ขอฝากไว้แล้วก็ คณะเองก็ไม่ได้คาดหวังค่ะ อาจารย์เองไม่ได้คาดหวังแต่อาจารย์เชื่อมั่นเพราะอาจารย์มีความหวังกับนักศึกษากับบัณฑิตทุกๆคนขอบคุณและก็ยินดีอีกครั้งนะคะ
ครับก็เรียนท่านผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็ที่สำคัญนะครับบัณฑิตทุกคนนะครับเมื่อเช้าก็คุยไปแล้วนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคงไม่สามารถที่จะสอนอะไรพวกเราได้อีกนะครับวันนี้เป็นวันที่พวกเราเติบโตเต็มที่นะครับสิ่งที่ผมทำได้ในวันนี้ก็คือการแสดงความยินดีเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษา ICT นะครับที่เป็นบัณฑิตในปีนี้เนี่ย เซเลบตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นอาจารย์จรุงวิทย์หรืออาจารย์ป๋อมนะครับแต่ท่านก็ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะบอกว่าขอให้อาจารย์มาคุยแทนก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอส่งความปรารถนาดีจากอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมนะคืออาจารย์ป๋อมที่มีความห่วงใยแล้วก็มีความรักกับพวกเราเสมอมานะครับในห้องนี้ท่านอาจจะไม่อยู่แต่ถ้าเกิดพวกเราออกไปข้างนอกนะในที่ที่ไม่มีใครเนี่ยที่นั่นเนี่ยอาจารย์ป๋อมจะอยู่นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกเราจะเจออาจารย์ได้นะในที่ที่พวกเรารู้ว่าควรจะไปหาอาจารย์ที่ไหนนะครับอันนั้นก็เป็นความ หวังดีของอาจารย์ที่ปรึกษาของเรานะครับสำหรับผมเองนะครับถ้าพูดถึงความรู้สึกเนี่ยผมคิดว่าการที่ผมมาทำงานที่นี่ในฐานะเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ย รวมถึงเพื่อนอาจารย์ของผมน้องๆอาจารย์ของผมด้วยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยมีความโชคดีมากที่สุดเลยเป็นงานที่มีความ โชคดีเป็นงานที่มีความดีมากเพราะว่าทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีพวกเราเห็นการเจริญเติบโต เห็นการเติบโตครับพวกเราเข้ามาเป็นต้นชมพูพันทิพย์ต้นเล็กๆแต่วันนี้ผ่านไป4ปีพวกเราเป็นต้นชมพูพันทิพย์ที่นอกจากจะสามารถดูแลตัวเองให้เจริญก้าวหน้าไปได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะให้ร่มเงาเผื่อแผ่ไปยังครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นต้นชมพูพันทิพย์ที่ให้ร่มเงากับสังคมได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกความเป็นความหวังนะครับไม่ใช่ความคาดหวังเหมือนที่ท่านอาจารย์กุสุมาได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดพวกเราทำได้นะครับสร้างตัวเองให้มีความเจริญรุ่งเรืองช่วยเหลือครอบครัวได้ช่วยเหลือสังคมได้อันนั้นนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เราก็ทำต่อไปครับไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกของการเดินนะครับทุกๆเส้นทางมีปัญหาขวากหนามและอุปสรรคที่แตกต่างกันไปสิ่งสำคัญขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเราล้มแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้หรือเปล่าตรงนั้นต่างหากที่สำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมขออวยพรให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือผมพูดเท่ๆแบบทั้งสองท่านนี้ไม่ได้นะครับ งั้นผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ ผมมีความยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่เป็นบัณฑิตวันนี้นะครับ ผมจำวันแรกที่หลายๆ คนเข้ามาได้นะครับ ผมว่า 4 ปีในมหาลัยอาจจะไม่ได้สอนทุกอย่างในชีวิตหรอกครับ แต่ว่าผมว่าเป็นการเติมเต็มให้พวกเราสามารถที่จะก้าวต่อไปในวันข้างหน้าได้นะครับเนาะแล้วก็ ผมยินดีจริงๆที่เห็นทุกคนได้จบออกไปแล้วก็ได้งานทำมีงานมีกิจการนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับผมไม่ได้ยินดีในวันนี้ที่คุณมารับปริญญาแต่ผมยินดีตั้งแต่วันที่ทุกคนจบการศึกษาไปแล้วแล้วก็ได้ก้าวสู่วัยทำงานนะครับก็แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ